นะคะมีอะไรที่เปรียบเทียบแล้ววันนี้ มีหลายคนบอกว่าสื่อทำไมเงียบมันอมสากกันอยู่ค่ะเพราะก่อนหน้านั้นตอนนี้นะคะก็คือสากขาดตลาดพวกนี้มันเอาไปอมกันเอาไว้ ไม่มีปัญญาพูดอะไรนะคะคือดิฉันบอกว่ามันคงสลับกันอมนะคะวันหนึ่งอมสากวันหนึ่งอมกล้วยก็เลยไม่กล้าที่จะพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์อะไรคนที่เป็นผู้นำประเทศในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าแพทองธารโดนสารพัดโดนตัดต่อภาพ นะคะโดนทำคลิปทำอะไรล้อเลียนซึ่งเป็นการล้อเลียนที่เสียหายทั้งที่เขาเป็นผู้หญิง เขาไม่ได้เคยฟ้องเลยนะคะแต่วันนี้เป็นไงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเข้ามายังไม่ถึง1 เดือนแม่งฟ้องประชาชน ลองคิดดูนะคะวันนี้อ่ะยกตัวอย่างวันนี้อนุทินนะคะกับเมียไปลาว ไปสปป.ลาว ปรากฏว่าอีคนที่เคยด่าหรือคนที่เคยตำหนิติเตียนเรื่องของการแต่งตัวของแพทองธารเนี่ยนะคะก็คือดูตั้งแต่หัวจนเท้านะคะจะใส่รองเท้าคู่ละกี่หมื่นก็ไม่รู้เลยแต่กูไม่ชอบ แต่วันเนี้ยมาอวยนะคะมาอวยเมียอนุทินหรือเมียไอ้หนูเนี่ย บอกว่าแต่งตัวดีจังเลยดูมีเทสดูมีรสนิยมดิฉันอยากจะบอกว่าแพทองธารเองเนี่ยนะคะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านความมีรสนิยมหรือไม่มีรสนิยมเนี่ยคงไม่ต้องให้พูดละค่ะ นะคะแต่ในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่ามึงควรมีมาตรฐานไหม ตอนแพทองธารไปต่างประเทศแล้วเอาสามีไปด้วยมึงบอกว่าเอาผัวไปทำอะไร เอาวันนี้อนุทินไปต่างประเทศก็เอาเมียไปทำไมไม่ไปถามอนุทินบ้างว่ามึงเอาเมียมึงพกเมียไปทำไม นี่คือความสองมาตรฐานที่ฉันบอกว่านี่แหละมันเลยทำให้เราเนี่ยรับพวกมึงไม่ได้ มันไม่ได้เกิดจากการเกลียดที่ว่ามาอะไรเราแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพวกมึงมันไม่มีความเป็นธรรมอ่ะ พวกมึงอะไรกันน่ะ นึกออกไหมฮะ ตอนนั้นเนี่ยแพทองธารเขาไปบอกว่า ไปใต้ นะคะตอนนั้นก็มีประเด็นที่แบบว่าโอ้โหไปช่วยน้ำท่วมแล้วอะไรนู่นนี่นั่น เหมือนกับว่าไม่ดูแลไม่สนใจคนใต้ซึ่งแพทองธารก็บอกว่าจะไม่ดูแลคนใต้ได้ยังไงสามีดิฉันก็เป็นคนใต้เอ้าไปด่าเขาอีกว่าไปอวดผัว ทำไมต้องไปอวดผัวว่าผัวมึงเป็นคนใต้นู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าเนี่ยวิธีคิดของคนไทยแล้วโดยเฉพาะที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นจากสื่อไทยค่ะคือคนทั่วๆไปเขาไม่ค่อยได้อะไรเพราะสื่อไปกระพือพวกนี้ก็แบบโอ้ แล้วเนี่ยดิฉันบอกว่าแล้ววันนี้สิ่งที่เคยด่าหรือเคยว่าแพทองธารหรือเคยตำหนิติเตียนเพื่อไทยเป็นยังไงฮะ หลังจากที่มีการปราบนะคะก็คือวันนี้สหรัฐอเมริกาแล้วก็หลายๆประเทศโดยเฉพาะเกาหลีใต้วันนี้ นะเขาส่งเจ้าหน้าที่ของเขาลงพื้นที่ล่าสุดเนี่ยนะคะเจอคนของเขาแล้วนะคะส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ทั้งหมดรู้สึกว่าทั้งหมดจะประมาณ80คนเจอแล้ว60คน แล้วก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเกาหลีใต้โหประชาชนของเขามีค่ามีอะไร จะพูดเพื่ออะไรคะในตอนที่เราทำตรงนี้ก็ด่าเรา ดิฉันบอกว่าเกาหลีใต้หรือประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณขึ้นมาเป็นรัฐบาลประชาชนมันจะต้องมาก่อนอยู่แล้ว นะคะแล้วดิฉันถามว่าแล้วตอนนั้นที่แพทองธารทำเนี่ย นะแล้วพวกคุณทำให้เขาต้องหลุดออกจากตำแหน่งไปเนี่ย แล้วเรื่องนี้มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถามว่าตัวนายกเองนะให้สัมภาษณ์ว่ายังไงฮะไอ้หนูมันบอกว่า เป็นนายกก็ไม่ใช่จะรู้ทุกเรื่อง คำพูดแบบนี้ดิฉันบอกว่าแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามึงควรพูดไหมฮะซึ่งถ้าเป็นแพทองธารพูดอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้ ถ้าเป็นแพทองธารหรือเป็นคนของพรรคเพื่อไทยมึงด่ากันชิบเรือหายแล้ว เห็นไหมฮะ แต่วันนี้ดิฉันถามว่าที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็คือพวกมึงเคยมีมาตรฐานกันไหม คำว่าจริยธรรมของมึงคืออะไรคือคนที่มึงชอบจะทำอะไรก็ได้ นะคะ สิ่งหนึ่งที่ฉันจะพูดก็คือ ตั้งแต่ที่เราไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับดิฉันบอกว่า น่าจะเป็นฟ้าดินเนี่ยนะเมตตาเพราะอะไรฮะเรามีโอกาสที่จะได้ ให้คนอื่นทำแล้วจะได้ดูบ้างที่ด่าๆเราเนี่ยคนอื่นทำได้ครึ่งหนึ่งของเราไหม เสร็จแล้วเรื่องของเขมรเนี่ยนะคะ วันนี้เห็นไหมฮะว่าทุกประเทศเนี่ย แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเองนะหรือสหราชอาณาจักรเองนะก็บอกเลยว่ากัมพูชาหรือเขมรเนี่ย มันคือประเทศที่เป็นสแกมเมอร์ มันคือ ศูนย์กลางของการหลอกลวงหรือคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนทั่วโลก เอาคนไปทรมานอะไรนู่นนี่นั่น ในวันที่เราทำการปราบปรามเนี่ยนะฮะมันมีพวกดิฉันอยากจะบอกว่าพวกคนไทยแต่หัวใจมึงเป็นเขมรไม่รู้คนพ่อคนแม่มึงมันเป็นคนที่นั่นหรือไงหลังจากอพยพมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ยังไม่ยอม ก็ด่าอยู่นั่นแหละค่ะโอ้โหเรื่องของสิทธิมนุษยชนอะไรเอามาเต็มคราบ ทั้งที่เราปราบเราไม่ได้ปราบประชาชนของเขา ถ้าตอนนั้นเนี่ยนะคะมีการปล่อยให้แพทองธารทำแล้ววันนี้นะคะเมื่อทั่วโลก เขาจับมือกันที่จะทำนั่นคือความชอบธรรมของรัฐบาลของเรา นะแล้วกลายเป็นว่าเราก็จะกลายเป็นประเทศที่ได้หน้าได้ตาขนาดไหนที่รัฐบาลของเราทำก่อน เป็นข่าวไปทั่วโลกแล้วในที่สุดเนี่ยนะมีประเทศอย่างยักษ์ใหญ่หรือแม้กระทั่ง อย่างเกาหลีใต้หรือหลายๆประเทศเนี่ยเขาเริ่มหันมามอง แล้วในที่สุดเนี่ยเรากลายเป็นเพราะว่าประเทศเราอยู่ติดกับมันน่ะ แล้วเราปราบปรามมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่าทั่วโลกเขาก็จะต้องแซ่ซ้องสรรเสริญแล้วสิ ที่เราเป็นประเทศที่ปราบปรามพวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์พวกธุรกิจสีเทาต่างๆซึ่งแม้กระทั่งการค้ามนุษย์วันนี้เขาบอกแล้วนะคะว่าประเทศนี้คือประเทศที่เป็นศูนย์กลางของการค้ามนุษย์โดยตรง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า เมื่อพวกคุณ นะคะมีอะไรที่เปรียบเทียบแล้ววันนี้ มีหลายคนบอกว่าสื่อทำไมเงียบมันอมสากกันอยู่ค่ะเพราะก่อนหน้านั้นตอนนี้นะคะก็คือสากขาดตลาดพวกนี้มันเอาไปอมกันเอาไว้ ไม่มีปัญญาพูดอะไรนะคะคือดิฉันบอกว่ามันคงสลับกันอมนะคะวันหนึ่งอมสากวันหนึ่งอมกล้วยก็เลยไม่กล้าที่จะพูดหรือวิพากษ์วิจารณ์อะไรคนที่เป็นผู้นำประเทศในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าแพทองธารโดนสารพัดโดนตัดต่อภาพ นะคะโดนทำคลิปทำอะไรล้อเลียนซึ่งเป็นการล้อเลียนที่เสียหายทั้งที่เขาเป็นผู้หญิง เขาไม่ได้เคยฟ้องเลยนะคะแต่วันนี้เป็นไงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเข้ามายังไม่ถึง1 เดือนแม่งฟ้องประชาชน นะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะพูดกันในวันที่ดิฉันจะพูดในวันนี้ก็คือ ตลอดระยะเวลานะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมักจะถูกมองใช่ไหมคะว่ามึงต้องสูญพันธุ์แน่ๆแม้กระทั่งวันนี้โพล ไม่ว่าจะเป็นโพลอีสานเหนือใต้ตกตกหรือจะเป็นโพลสำนักใดๆก็แล้วแต่ นะคะ จะมีเพียงหลุดมาเพียงไม่กี่สำนักอะค่ะที่ให้เพื่อไทยเนี่ยนะได้ที่หนึ่งหรือเพื่อไทยเนี่ยแต่ดิฉันแทบไม่เห็นนะแต่ที่เห็นก็คือพรรคส้มมาอันดับหนึ่ง นะล่าสุดหนักข้อถึงขนาดอีสานโพลบอกว่าพรรคสีน้ำเงินจะมาเป็นอันดับหนึ่งจากการเลือกตั้งครั้งหน้าอ่ะอย่างนี้ที่ฉันพูดตรงๆนะคะว่า แสดงว่าคนที่ทำโพลเนี่ยแม่งดูถูกประชาชนค่ะมึง ดูถูกประชาชนคิดว่าประชาชนเขาถูกชักจูงหรือเขาจะเชื่อในสิ่งที่ทำเหรอฮะ ไม่ใช่ค่ะ พอถึงเวลาแล้วโดยเฉพาะวันนี้สิ่งที่เพื่อไทยเนี่ยนะคะได้ เสียไปโดยไม่สูญเปล่าก็คือ การที่เพื่อไทยไม่ได้อยู่ในอำนาจและวิธีการของการเข้าสู่อำนาจของพวกเขา แล้วการที่เราต้องสูญเสียอำนาจไปนะคะด้วยข้อกล่าวหาเรื่องคลิปเสียงอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย นะคะแต่วันนี้มันได้พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างแล้วว่าแพทองธารแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่คนที่ขายชาติ ในขณะที่แพทองธารเนี่ยนะเรียกฮุนเซนว่า uncle หรือลุง นะถูกด่าถูกอะไรถึงขนาดจัดม็อบขึ้นมาไล่อ่ะ มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นโดยไม่มีการสอบสวนโดยไม่มีการอะไรนู่นนี่นั่นเลยก็คือฟังเสียงคลิปแล้วก็คือโทษอย่างเดียวเลยทั้งที่จริงๆแล้วคนที่ทำหรือปล่อยคลิปออกมาเนี่ยแม่งสถุนสารเลว เพราะมึงไม่ควรทำโดยเฉพาะเรื่องระหว่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องของแบบว่าอีนั่นอีนี่คนนั้นคนนี้นึกออกไหมคะมันเป็นเรื่องของคนที่เป็นระดับผู้นำอ่ะ ฮุนเซนแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้มีตำแหน่งอะไรที่เป็นไม่ใช่เป็นนายกเป็นอะไรเนี่ยแต่ก็เป็นพ่อนายกไง การที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอดีตเป็นผู้นำนะคะแล้วตัวเองรวมทั้งวงวานว่านเครือของตัวเองเนี่ยนะคะก็คือ อยู่ในอำนาจมา40กว่าปีวันดีคืนดีนะคะอยู่ดีๆมาทำเรื่องแบบนี้กับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอายุยังไม่ถึง40เลยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็เคยเคารพมึงเรียกมึงว่าลุงอ่ะ คือคนไทยเราเนี่ยลำดับญาติกันอยู่แล้วอย่าว่าแต่เป็น uncle หรืออย่าว่าแต่เป็นฮุนเซนเลยค่ะ ดิฉันไปซื้อของเนี่ยนะคะถ้าคนขายดูมีอายุเรียกป้าเลยค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติเพราะนั้นการที่แพทองธารไปเรียกฮุนเซนว่า uncle ดิฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ทะเลาะกัน ก็คือมันมีประเด็นนะคะระหว่างประเทศแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะเขาก็รู้จักกันอะไรกันเรื่องปกติ เนี่ยลองดูสิคะสมมติว่าคุณไปซื้อของหรือคุณไปเจอใครอย่างเงี้ยนะคะคุณจะไปรู้ไหมเขาชื่ออะไร คือคนไทยก็คือเจอใครเนี่ยอย่างเช่นดิฉันขึ้นวินเนี่ยนะคะวินก็เรียกบอกว่าพี่ซึ่งจริงๆแล้วเขาควรเรียกเราป้าเอาพี่ก็พี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยนะคะในขณะที่แพทองธารเรียกฮุนเซนว่า uncle ด่ากัน <laughs> ด่ากันเรือหาย แต่ นะคะ คนของคนที่เป็นรัฐบาลคนที่อยู่ในรัฐบาลในเวลานี้เรียกฮุนเซนว่าพ่อดิฉันจะบอกว่ามึงเรียกฮุนเซนว่าพ่อไม่เห็นมีใครว่าอะไรมึงเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดิฉันพูดถึงได้บอกแล้วว่าวันนี้มันก็เลยมีอะไรหลายๆอย่างที่ อยากจะบอกว่าทำให้คนเนี่ยนะมีอะไรที่เปรียบเทียบแล้วก็เริ่มมีสติกันมากขึ้น ลองคิดดูนะคะวันนี้อ่ะยกตัวอย่างวันนี้อนุทินนะคะกับเมียไปลาว ไปสปป.ลาว ปรากฏว่าอีคนที่เคยด่าหรือคนที่เคยตำหนิติเตียนเรื่องของ